น้ำตกผานางคอย รอยเท้าไดโนเสาร์ แหล่งเก่าสลักหิน สนามบินเสรีไทย ก้าวไกลการศึกษา ล้ำค่าวัฒนธรรม สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ วันนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาทำความรู้จักกับบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองครับ ก็เป็นบ้านฝังสายแห่บ้านแพสายบือมาแต่เล็กแต่น้อย กะท้าวความไปโดนแต่หนหลังแต่50 ปีก่อน ผมก็เกิดอยู่ตำบลนี้อยู่อำเภอนี้ล่ะครับ แต่ว่าแต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นก็ยังบ่ได้แยกตัวออกมาตั้งเป็นอำเภอเนาะครับ ผมกำลังสิพาพี่พาน้องทุกๆท่านทุกๆคนไปทำความรู้จักกับอำเภอนาคูครับ อำเภอนาคูตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งแต่ก่อนเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเขาวง โดยอำเภอนาคูพื้นที่ทางทิศเหนือจะติดอำเภอภูพานกับอำเภอเต่างอยครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสกลนคร พื้นที่ทางทิศใต้จะติดกับอำเภอเขาวง แล้วก็อำเภอกุฉินารายณ์หรือคนในพื้นที่เรียกว่าอำเภอบัวขาวครับ ทิศตะวันออกจะติดกับอำเภอเขาวง แล้วก็อำเภอดงหลวง ซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหาร ส่วนพื้นที่ทางทิศตะวันตกจะติดกับอำเภอห้วยเผิงครับ อำเภอนาคูมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 212 ตารางกิโลเมตร โดยตั้งอยู่บริเวณสันดอนที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ ซึ่งเทือกเขาภูพานล้อมรอบครับ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ 90 กิโลเมตรครับ ทางราชการเพิ่นได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอนาคู ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2538 ครับ โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนในปีเดียวกัน และเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2550 ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอนาคู โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2550 ในปีเดียวกันนั่นเองล่ะครับ อำเภอนาคูก็มีการแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 5 ตำบล ทั้งหมด 55 หมู่บ้านครับ 1. ตำบลนาคู 14 หมู่บ้าน 2. ตำบลบ่อแก้ว 14 หมู่บ้าน 3. ตำบลภูแล่นช้าง 10 หมู่บ้าน 4. ตำบลโนนนาจาน 9 หมู่บ้าน แล้วก็ 5 ตำบลสายนาวัง 8 หมู่บ้านครับ โดยการปกครองส่วนท้องถิ่นก็สิมี 2 เทศบาลตำบล แล้วก็ 4 องค์การบริหารส่วนตำบลครับ โดยเทศบาลตำบลก็จะเป็นเทศบาลตำบลภูลันช้าง โดยตำบลนาคูจะมีทั้งเทศบาลตำบล และก็องค์การบริหารส่วนตำบลครับ นอกนั้นก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมด ผู้คนในอำเภอนาคูจะประกอบด้วย 3 ชนเผ่าครับ ก็คือไทพวน ผู้ไท แล้วก็ญ้อครับ ตามประวัติที่มีการสืบความไถ่ถาม แล้วก็หลักฐานทางเอกสาร ตลอดจนลักษณะทางภูมิศาสตร์ แล้วก็คำบอกเล่าสืบต่อมาหลายอายุคน ย้อนไปเมื่อราวพ.ศ. 2384 ครับ กลุ่มอุปฮาดหรือว่าอุปราช ขุนเทพ แล้วก็ขุนมีสิทธิ์ ได้อพยพครอบครัวและก็ผู้คนครับ มาจากบ้านบกเมืองวัง หรือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นฮ้องว่าเมืองวังอ่างคำครับ แล้วก็มีกลุ่มโคตรหลักคำพรหมดวงศรีกับหมอลำพ่อม่อนครับ ได้อพยพครอบครัวแล้วก็ผู้คน จากบ้านนายมเมืองตะโปน หรือเซโปนในปัจจุบันครับพากันอพยพหนีเพศภัยทางสงคราม แล้วก็ได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในอำเภอนาคูครับ กลุ่มโคตรหลักคำพรหมดวงศรีกับหมอลำพ่อม่อน แยกไปตั้งบ้านอยู่ทั้งบ้านนาคองบ้านนาขาม ปัจจุบันก็คือบ้านภูแล่นช้าง ซึ่งแต่ก่อนฮ้องกันว่าบ้านภูลั่นสร้างครับ ส่วนกลุ่มอุปหาสขุนเทพกับขุนมีสิทธิ์ก็ได้มาตั้งบ้านบนสันเนินคูของที่ราบแห่งหนึ่งในหุบเขาภูพานครับ ซึ่งก็คือบ้านนาคูนั่นเอง แล้วก็มีการสืบลูกต่อหลานจนมาฮอดปัจจุบันครับ นี่ก็เป็นประวัติโดยย่อ หรือว่าประวัติพอสังเขปครับ ในการสร้างบ้านแปลงเมืองของผู้คนอำเภอนาคูครับ อำเภอนาคูเป็นอำเภอที่เงียบสงบครับ ผู้คนอยู่กันด้วยความรักและสามัคคีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยึดถือหลักของพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกะฮีต12 คอง 14 ประกอบสัมมาชีพเรื่อยมาครับ ตอนเช้าก็สิมีตลาดเช้าเล็กๆน้อยๆ ขายสิ่งขายของ ขายผักขายหมี่ ขายกับข้าวกับน้ำให้ได้จับได้จ่ายกันครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ ตลอดจนกับข้าวกับน้ำไปวัดไปวา หรือจะให้ลูกให้หลานกินไปโรงเรียนก็ได้ครับ ใจกลางตัวเมืองที่เงียบสงบ ผู้คนอัธยาศัยไมตรีดี วัดนาคูใต้ก็สิตั้งเด่นให้เห็นครับ ตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2386 ทดแทนวัดเก่าครับ อยู่ทางทิศตะวันตก เพิ่นฮ้องว่าโนนวัดฮ้าง หรือโนนบ้านเก่า ทางออกไปบ้านนาสีนวลพุ้นครับ โดยด้านข้างก็สิเป็นตลาดสดเทศบาล ตรงข้ามกับตลาดสดเทศบาลก็สิเป็นโรงเรียนบ้านนาคูครับ เป็นโรงเรียนประถม ก็สมัยแต่ครั้งแต่พ่อแต่แม่ได้เรียนได้ศึกษากันพุ้นล่ะครับ เยื้องๆโรงเรียนก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีอนามัยบ้านนาคูครับ เดิมเป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาการบ้านนาคู กรปอน. กรป.กลาง บก.ทหารสูงสุด เป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 55 สำนักงานพัฒนาพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หน่วยแรกของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการทหารสูงสุด ทางด้านทิศตะวันออกของตัวอำเภอ บนถนนอำเภอนาคูไปสู่อำเภอเขาวง ก็สิเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา กรป.กลางอุปถัมภ์ครับ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ แต่ก่อนโรงเรียนมัธยมประจำตำบลครับ โดยแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นสาขาของโรงเรียนบัวขาวครับ เปิดสอนครั้งแรกแบบสหศึกษาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2515 ครับ โดยประชาชนชาวตำบลนาคู ตำบลหนองผือ ตำบลภูลานช้าง แล้วก็พ่อค้าประชาชนข้าราชการของอำเภอเขาวง ได้พากันบริจาคซื้อที่ดินจำนวน 47 ไร่ 2 งาน เป็นจำนวนเงิน 33,500 บาท แล้วก็ได้ศูนย์พัฒนาการเคลื่อนที่ กรป.กลาง ที่เพิ่นมาตั้งศูนย์อยู่บ้านนาคูตั้งแต่ปี พ.ศ. 2505 นั่นล่ะครับ เป็นผู้ปรับที่และก็สร้างอาคารชั่วคราวครับ รวมไปถึงจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆครับ นั่นล่ะครับ จึงเป็นที่มาของคำว่ากรป.กลางอุปถัมภ์ต่อท้ายในชื่อโรงเรียนครับ ทางทิศเหนือของตัวอำเภอก็จะเป็นที่ตั้งของวัดอีกแห่งหนึ่งครับ นั่นก็คือวัดนาคูเหนือครับ เป็นวัดที่อยู่คู่เมืองของชาวนาคู คือกันกับวัดนาคูใต้ครับ โดยวัดนาคูเหนือจะมีอายุน้อยกว่าวัดนาคูใต้อยู่ 83 ปีครับ วัดนาคูเหนือจะตั้งเป็นวัดเมื่อปี พ.ศ. 2469 ครับ เลยวัดนาคูเหนือไปหน่อยหนึ่ง หรือว่าถ้าเฮาไปทางทิศเหนือของตัวอำเภอจักหน่อยครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลนาคูครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง เริ่มให้บริการในวันที่ 5 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2556 ครับ แรกเริ่มก็ยังบ่ได้รับผู้ป่วยในครับ รับแต่ผู้ป่วยนอกและก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเขาวงครับ เนื่องจากโรงพยาบาลนาคูบ่มีตึกผู้ป่วยในนั่นเอง หลังจากนั้นก็ได้รับการขยับขยายเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง อย่างเช่นทุกมื้อนี้ครับ เลยโรงพยาบาลขึ้นไปทางทิศเหนือ บนถนนบ้านนาคูบ้านชาติ ก็จะเป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอนาคูครับ อำเภอนาคูมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งครับ บ่ว่าสิเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยมะโน ที่เป็นแหล่งเก็บกักน้ำจืดสำหรับอุปโภคบริโภคในตัวอำเภอนาคูเอง ตลอดจนใช้เพื่อการกสิกรรมเล็กๆน้อยๆครับ นอกจากนั้นก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายยามเช้า แล้วก็หาอยู่หากินของคนในชุมชนเล็กๆน้อยๆครับ ติดกันกับอ่างเก็บน้ำห้วยมะโนก็สิเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ครับ ที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่ล่ะครับ นี่คือสนามบินลับของเสรีไทยครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ความสำคัญของสนามบินลับเสรีไทยแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยอเมริกา อังกฤษใช้ในการส่งกำลังบำรุงครับ บ่ว่าสิเป็นยูกยา อาวุธยุทโธปกรณ์ ตลอดจนการส่งครูฝึกมาฝึกพลพรรคเสรีไทยในส่วนของการข่าว ฝึกจรยุทธ์ต่างๆครับ รวมไปถึงนำพลพรรคเสรีไทยครับ ขึ้นบินจากสนามบินลับแห่งนี้แหละครับ ไปฝึกอยู่ทางอินเดีย โดยเครื่องบินที่มาขึ้นลงอยู่สนามบินลับเสรีไทยแห่งนี้ก็สิเป็นเครื่อง C-47 ดาโกต้า สมญานามสกายเทรนครับ โดยรายละเอียดของสนามบินลับเสรีไทยแห่งนี้ ผมได้เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วครับก็เข้าไปชม เข้าไปเบิ่งกันได้ครับ โดยพิมพ์คำว่าสนามบินลับเสรีไทยอำเภอนาคูเท่านั้นครับ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อย่างสนามบินลับศรีลิไทยแห่งนี้แล้ว อำเภอนาคูก็ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินำครับ นั่นก็คือน้ำตกผานางคอยอย่างที่เห็นอยู่นี่ล่ะครับ ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงหมูครับ โดยจะเป็นน้ำตกทั้งหมด5ชั้น ชั้นแรกก็จะติดห้วยครับ มีหม่องให้เล่นน้ำ ถัดสูงขึ้นไปก็จะเป็นชั้น 2 3 4 และก็ 5 อย่างที่เห็นนี่ล่ะครับ ที่มาของชื่อน้ำตกผานางคอย เพิ่นเว้ากันว่า มีชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งครับ เพิ่นฮักกัน สัญญาว่าสิแต่งงานกันครับ หนีไปนำกัน หญิงสาวก็เลยมานัดฝ่ายชายครับ อยู่ที่น้ำตกแห่งนี้ครับ แต่ว่าฝ่ายชายก็บ่ได้มา เพราะว่าฝ่ายชายถูกกักตัวไว้ให้แต่งงานกับผู้หญิงอีกผู้หนึ่งครับ หลังจากท่าแล้วท่าอีก ฝ่ายชายก็บ่มาจักเทื่อ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ คิดว่าฝ่ายชายบ่ได้ฮักบ่ได้มักเจ้าของจริง ก็เลยตัดสินใจ โดดผาน้ำตกจบชีวิตเจ้าของเพื่อเป็นการประชดรักครับ หลังจากนั้นฝ่ายชายออกจากที่คุมขังได้ก็ได้มาตามนัด มาหาอยู่น้ำตกก็บ่พ้อครับ พ้อเพียงร่างที่ปราศจากวิญญาณก็เสียใจบักอย่างหองครับ ก็เลยตัดสินใจโดดหน้าผาจบชีวิตไปนำกันกับผู้สาวครับ เพื่อเป็นการยืนยันถึงความรักแท้ครับ จึงเป็นที่มาของชื่อน้ำตกผานางคอยครับ ตอนผมไปเที่ยวน้ำตกผานางคอยแต่เก่านี่ต้องย่างขึ้นไปครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สามารถที่จะขับรถขึ้นไปได้ถึงชั้นที่ 5ครับ แล้วก็สามารถขับรถข้ามภูที่น้ำตกอยู่นี่ครับ ข้ามไปบ้านน้ำพุจังหวัดสกลนครได้ครับ นอกจากนั้นก็มีรอยเท้าไดโนเสาร์ครับ บ้านผมฮ้องว่าฮอยตีนไดโนเสาร์ครับ อยู่ที่วนอุทยานภูแฝกครับ เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ที่อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นครับ เป็นฮอยเท้าไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยครับ มีอีกอย่างที่น่าไปชมน่าไปเบิ่งครับ ก็คือการแกะสลักหินครับ ซึ่งแกะสลักหินขึ้นจากหินก้อนบักใหญ่ครับ เป็นตันๆ พุ้นล่ะครับ โดยช่างฝีมือพื้นบ้านครับ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถ้าไผเคยไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นที่จังหวัดสกลนคร ได้เบิ่งได้ชมประติมากรรมสลักหินที่วัดถ้ำผาแด่น นั่นล่ะครับ คือฝีมือการสลักหินของช่างจากอำเภอนาคูครับ มาครับพี่น้อง ถ้าไผยังบ่เคยมาเยี่ยมมายามอำเภอนาคู ดินแดนที่เงียบสงบแห่งนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ยามกลับไปก็สิได้ชุดภูไทเป็นของฝาก พร้อมกับของต้อน เป็นเมี่ยงภูไทนาคูแซ่บๆ ครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยรับรองว่าพี่น้องสิประทับใจในดินแดนภูอ้อมแห่งนี้ครับ